สวัสดีวัน chrismas ค่ะทุกคน ตื่นเต้นมากสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะไป surprise น้องกันจ้าวัน chrismas ทั้งทีอะเนาะทุกคนคิดถึงอะไรคะบรรยากาศนะคะหิมะซันตาคลอสต้น chrismas แต่ว่าวัน chrismas ทั้งทีนะคะ สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยเนาะก็ของขวัญค่ะทุกคนเออเป็นอะไรที่แบบเราต้องมีของขวัญนะเออคือถ้าเราโดนซื้อให้เราก็จะรู้สึกดีมากๆแต่เราไม่มีแฟนนะแกไม่เป็นไรช่างมันเถอะน้องสองคนก็คือน้องแป๊กนะคะแล้วก็น้องเปเปอร์จ้าเออบางคนอาจจะงงว่าทำไมพี่แบงค์อัดคลิปเปิดคลิปในในรถคือ ตอนแรกเราจะไป surprise ถึงบ้าน แต่ว่ามันเปลี่ยนแผนจ้ะมันมาหาเราที่คอนโดแก แล้วเราแบบ กูหักกูแล้วอยู่คอนโดตอนนี้มันอยู่คอนโดเว้ยแล้วก็เลยบอกอ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาไปเอาของที่รถก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปทำธุระที่นิติแป๊บนึงแล้วก็มาเอาคามุก่อนเออแบบฝากซื้อคามุนู่นนี่นั่นมันก็บอกทำไมไปนานจังก็เลยบอกอ๋อไปทำธุระอยู่อยากจะบอกว่าด้วยความที่เราอะทำงานนะคะทุกวันแล้วแบบว่าเราเลิกแบบเข้างานแปดโมงเลิกงานห้าโมงกว่าจะถึงคอนโดก็แบบหกโมงแล้วเราไม่มีเวลาที่จะไปเลือกของขวัญแต่ทีเนี้ยเราก็อยาก surprise น้องด้วยวิธีการแบบ genius ของเราแกเราเป็นคนฉลาดไม่ใช่อะไรหรอกเราสั่งของกินจาก Grab บ่อยก็เลยแบบว่าไปเห็นนะคะ GrabMart อันนึงที่สามารถสั่งซื้อของขวัญแล้วตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะคะก็คือห่อของขวัญให้ด้วยนะคะเออเลิศมากแกเราก็เลยแบบเอาละเราจะได้ทำคลิปด้วยแล้วเราก็อยาก surprise ด้วยก็เลยแบบสั่งของมานะคะแล้วก็ทำให้ GrabMart เนี่ยเขาห่อของขวัญมาให้ด้วยคือตอนนี้ทุกคนคือเราตื่นเต้นมากเว้ยเราไม่เคยแบบเราไม่ค่อยได้ surprise ใครเท่าไหร่อะแก คือน้องต้องแบบเราไม่รู้กันว่าน้องจะดีใจหรือว่าน้องจะแบบทำหน้าตายังไงเดี๋ยวเราจะพยายามถ่าย react มาให้หมด
นี่ทุกคนคะเรากำลังขึ้นไปที่ชั้นคอนโดของเรานะคะนี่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 เนี่ย ตื่นเต้น คืออะไรวะตื่นเต้นของคนโดนให้อะแกคือแบบคนที่จะ surprise แก คือเราไม่ค่อยได้ surprise ใครอะดูดิว่าจะทำหน้ายังไงนะคือจริงๆอะตั้งใจว่าจะแต่งหน้าแต่งตัวให้มันสวยกว่านี้หน่อยเออแต่แบบมันมาถึงห้องแล้วไงนี่ยังไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์เลย โอ้ยรอนานไหมอะ ทำอะไรอะ
โอ้คนดูไลฟ์ไลฟ์พี่แบงค์เยอะมาก
เอาเอา Wi-Fi ฉันไหมอะ
ยุบแล้ว
อ๋อเก่งมากฉลาดเก๋ไก่
คนดูไลฟ์พี่แบงค์เท่าไหร่สองสองหมื่นสองแสนโหพี่แบงค์เกินไปไหม
ตอนไหนวะตอนแหลแล้วปะ แบ็คมาดูอะไรก่อนเฮ้ยแบ็คแบ็คหยุดหยุดไลฟ์ก่อนได้ไหม
เร็วๆจะได้
มาเร็วๆมาเร็วๆอันนี้คือวิกใหม่นะ
อยากได้วิกมากเลยค่ะพี่แบงค์
Merry Christmas น้องสาวเราซื้อของมา สองคนเลย
ล่าสุด
อ่ะ
ดูนี่ก่อนไปตอนเนี้ยตอนแรก ในตอนเนี้ยในหัวกินแล้วว่าซื้อกลับอะไรเหี้ยเสียตังค์อีกแล้ว
ไม่ต้องอันนี้คือซื้อให้
ไม่ไม่ไม่
พี่แบงค์ขอบคุณ
เอออันเนี้ย
ค่ะ
นี่เราซื้อของมาให้น้องสาวสองคน อันนี้ Innisfree นะคะ Holiday Limited Edition อันนี้ถ้าจำไม่ผิดเมื่อวานสั่งมันคือครีมบำรุงเมื่อวานฉันรีบมากฉันสั่งมาเอา แล้วก็มี Etude House ด้วยนะ
หน้าอัน
ใช่เดี๋ยวนะ นี่ นี่อันนี้เดี๋ยวนะ ฉันน่ะสั่งครีมบำรุงให้แกมั้ง
มันหยุด
อ่านี่อะไรอาจจะเลือกเอาว่าจะเอา Etude House หรือเอา Laneige
เราเลือกลาเดทอยู่แล้ว
ใช่
<laughs> เอายังไง ให้เลือกให้เลือก
ฉันรู้ใจเพราะว่าอีแป๊กอะอีรูดี้อะคือมันมาแต่งหน้ากับพี่อยู่แล้ว
เออ
อ๋ออ่ะลองดูดีว่า
ข้างในมีอะไรอ่ะ
คือถ้าแกไม่ให้เราก็จะให้คนดู กูอยากได้เอง
มันมีอะไรอันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะแม่
ก็เวลาหลังจากล้างหน้าเนาะก็เหมือนปรับสภาพผิวเอ
อ๋อมึงคิดดีๆนะ
อ
แล้วอันนี้เอาไว้ทำอะไรน่ะ
อันนี้เป็น emulsion อันนี้น่าจะบำรุงทั่วไปซูเปอร์คอลลาเจนอันนี้บำรุงอะยังไง ยังไง
อันนี้
เอาเป็นลิปหรอ
เออลีฟ
นี่ Laneige
เพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่าเรารักคนดูแล้วอยากให้คนดูได้
ใช่
อ่า
มึงไป
โอเค งั้น อันนี้แจกคนดู
อันนี้แจกคนดูนะคะ
เออ แล้วก็แกเอาอันนี้ไป
และอันนี้ค่ะก็
ค่ะ
อันนี
แจกคนดูเหมือ้นกัน
คนละอัน
ขอบคุณค่ะพี่เบ้
กับอันนี เย้ว้าว
ค่ะ สำหรับใครที่อยากได้นะคะก็กด subscribe ช่องเปปิ้นน้อยแล้วก็แบ็กซี่นะคะ
ใครอยากได้นะคะก็เพียงแค่แชร์คลิปนี้นะคะแล้วกด subscribe ช่อง SATANGBANK นะคะเพียงเท่านี้คุณก็จะได้ไปเลยนะคะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราแจ้งกติกาอีกรอบนึงนี่ค่ะทุกคนนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราเขียน
เดี๋ยวเราจะมารีวิวนิดนึงเนาะว่าเราสั่งอะไรมาบ้างนะคะเผื่อบางคนอ่ะจะได้เอาไปตัดสินใจแล้วก็ส่งให้กับคนรักหรือว่าคนแบบกำลังตอกำลังยอดการคนแอบแซบก็สั่งได้ใช่ไหมแป๊กใช่ <laughs> อันนี้เราสั่งมามันก็จะเป็น Innisfree นะคะ ตัวนี้จะเป็นเซตแบบนี้เลยเนาะก็จะมีตัวแบบว่าเป็น green tea นะคะ ตัวเนี้ยที่มันเป็นแบบเมล็ดนะคะของชาเขียวนะคะ ที่แบบบำรุงนะคะ เป็นเซรั่มของเขา อันนี้คือเคยใช้เหมือนกัน อันนี้ให้เขาสำหรับของน้องเปปเปอร์นะจ๊ะ แล้วก็จะมี Innisfree นะคะ green tea เฮ้ยมี eye cream ด้วยอ่ะเฮ้ย eye cream เรายังไม่เคยลองเลยอ่ะเฮ้ยลองแล้วบอกหน่อยนะ
เราจะใช้แน่ใช้เลยเพราะวันนี้หน้าสด
ว้ายลองแล้วบอกหน่อยนะ อันนี้เป็น eye cream แล้วก็ตัวสีม่วงเนี่ยก็จะเป็นเซจูออคิดนะคะลิสนี่
สวัสดีค่ะ
อันนี้สามอัน
ขอบคุณนะคะ ตอนนี้ในหัวคือแบบไม่ใช่คือไม่ใช่คือ
อ้าย เครียดเลย ไม่น่าเซอร์ไพรส์เลยเออจริงๆการ
ซื้ออะไรคือดีวะงะ อันนี้คืออะไรอ่ะพี่แบงค์เจจูออฟคิด
ฮะ สำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนแบบทาทั่วไปก็คือเขาอ่ะมีไฮยา แล้วก็มีพวกแบบเพิ่มความแบบ firm ให้กับผิวเหมาะสำหรับอากาศแห้งๆตอนนี้มาก
ใช่เลยเพราะไอ้เปิ้ลเป็นคนผิวแห้ง
แล้วก็อันนี้นะคะเป็น Etude House นะคะ อันนี้เป็นพลัฟฟองน้ำแต่ว่าเรายังไม่เคยใช้เดี๋ยวเราจะให้น้องลองนะคะ น้องแต่งหน้าบ่อยมาก อันนี้เป็น Laneige อุ้ยขอแกะเลยได้ปะ <laughs> ให้เจ้าของแกะหรือให้ฉันแกะ อันนี้เป็น Laneige lip นะคะ คือลิปอ่ะเราใช้ Laneige กันอยู่ประจำอยู่แล้วนะคะ เพราะลิปมันของ Laneige ค่อนข้างที่จะ
ดีมาก
work แล้วราคามันถูกเนาะแกสำหรับใครที่แบบว่าปากแห้งแบบเอาไม่อยู่แนะนำว่า
ใช่
Laneige นะคะ เลิศราคามันถูก นี่อันนี้เป็นแบบเซตสามอันเลยแกเขาให้มานะคะ อันนี้เป็น mini lip นะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีรสอะไรบ้างอุ้ยสีเหลืองยังไม่เคยใช้เลยอะเลมอนขอดมได้ปะ
อ๋อลิปเออยังไม่เคยใช้สีเหลืองเลย
อุ้ยหอมหอมอุ้ยสีเหลืองยังไม่เคย อันนี้สีชมพูเราใช้อยู่ อันนี้เป็นเบอร์รี่นะคะทุกคน
สองอันนี้ดีมากสองอันเนี้ย
หรอแต่สีม่วงเรายังไม่เคยแบบ
สีม่วงวัฒนาปะ
มาอันนี้มันเป็นลิปหมด
มันเป็นลิปหมด
อ๋อเหรอ
เลยแต่ว่าถ้าใครอยากจะใช้เป็นแบบ sleeping mask ก็จะมีเป็น sleeping mask
มันมันต่างกันที่กลิ่น
อ๋อ
แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นซุนจองนะคะเฮ้ยแกอันนี้เป็น
ว่า
sun cream แล้วก็บำรุงด้วย ขอแกะนะ
อ๋อที่แบงค์แนะนำให้หนูทาครีมกันแดดใช่ไหม
ใช่ คือน้องเป็นคนที่ไม่ทากันแดดเว้ย
คือเนี่ยคือเป็นคนแบบไม่ได้มีบำรุงอะไรพี่แบงค์ก็เลยให้ตัวนี้มาใช่ไหม
เออ ใช่ จริง ๆ มันไม่ต้องขาวหรือว่าแบบเป็นคนโอโม่เราก็สวยแบบนี้
ใช่แต่ต้องเป็นคนมีผิวสุขภาพดีใช่ไหมคะ
เออ เพราะแดดมันแรงมากๆ คือแดดอะรังสี ยู วี เอ มันจะทำลายชั้นใต้ผิวหนัง แล้วก็หนูจะแก่ก่อนวัย
อ๋อ
แล้วก็รังสี
อ๋อ
ยู วี บี อ่ะจะเบลอผิวก็จะไหม้
อ๋อโอเค
แกแดด
<laughs> ก็เลยแบบนี่จัดให้เลยนะคะ ตัวนี้มี เอส พี เอฟ สี่สิบเก้า แล้วก็ พี เอ บวกบวกเรียบร้อยนะคะ แล้วก็สำหรับเซตนี้นะคะที่เราจะแจกทุกคนนะคะ
เดี๋ยวไปดูเจอบ้าง
ตัวนี้เป็น Etude Hub นะคะ ตัวนี้เป็นคอลลาเจนนะจ๊ะ อุ้ยแบบแจกเยอะมาก ขอได้ปะ <laughs> มันมีอะไรบ้าง
เซตนี้น่าใช้มากทุกคนเนาะ
จริง
ก็แบบอยากเก็บไว้เองว่ะ
หรือเราจะแจกคนดูเป็นอันนี้แทน
<laughs> ไม่เอา
มีแจก
เอาอันนี้เอาอันนี้
โอเค
คนดูต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุดอย่าลืมด้วยการกดอะไรคะพี่แบงค์
กดไลค์กด subscribe นะจ๊ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะแบบว่าสั่งซื้อนะคะ เพื่อที่จะไปทำของขวัญแล้วก็ไม่มีเวลาแบบเรานะคะ โดยใช้ Grab มานะคะ เดี๋ยวเราจะบอกวิธีการสั่งเนาะสามารถเข้าไปที่ Grab แล้วก็พิมพ์แบบว่าสมมุติเราอยากจะส่งแบบว่าเป็นของ beauty เหมือนที่พี่ซื้อมาใช่ไหมก็เข้าไปในหมวด beauty ตอนเนี้ยตัว Innisfree ที่พี่สั่งมาคือมันมีโปรโมชั่นห่อของขวัญให้ เมื่อสั่งครบประมาณ ห้าร้อย บาท แล้วก็ตัวของอาราเนตเหมือนกัน ก็สามารถมีโปรโมชั่นเหมือนกัน ห้าร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาท ก็จะแบบห่อของขวัญแบบนี้มาให้
ว้าว
แล้วก็ตอนนี้นะคะของ Grab มาเนี่ยเขามีโปรโมชั่นด้วย คือจะมี gift voucher ให้นะคะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์เนาะจากราคาปกตินะคะ แล้วก็คือช่วงนี้ก็สามารถสั่งได้เลยนะคะ สาม กิโลเมตรนะคะ ในระยะของเราเนี่ยก็คือส่งฟรีนะคะ ภายใน ยี่สิบห้า นาทีค่ะทุกคน มันเหมาะมากๆสำหรับแบบคนที่ทำงานประจำเหมือนเราคือแบบมันไม่ค่อยมีเวลาเนาะแล้วก็อยากจะบอกว่าเฮ้ยเอาไว้สั่งให้แฟนเนี่ยประมาณช่วงวันที่แบบ ยี่สิบห้า นะคะ chrismas นี้จนถึงปีใหม่ก็สามารถสั่งได้เลยนะจ๊ะสั่งให้พี่น้องก็ได้นะคะ หรือว่าสั่งให้แบบคนรักต่างๆนานาก็ได้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะคะสำหรับวัน chrismas นี้จนถึงปีใหม่ก็สามารถมองหาของขวัญได้นะจ๊ะเป็นไงผู้รับของขวัญรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจมากชอบมาก
เอ้ยการส่งของขวัญมันมีความสุขอย่างนี้นี่เอง
ใช่แล้วเราก็แบบจะได้ของขวัญกลับ
มันคือการหวังมาก
ฉันรู้แล้วว่าฉันจะซื้ออะไรให้แบบจบ
สำหรับวันนี้นะคะทุกคนก็บ๊ายบายค่ะ
ใช่ไหม พูดมาเลย
Merry Christmas.